เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม TwinMega นะฮะวันนี้มาอยู่กันในเกม Pokemon อีกเช่นเคยนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือเราได้มาที่ Pewter City ใช่ไหมครับก็ภารกิจต่อไปของเรานั่นก็คือการ Challenge Brock นะครับ in Pewter City Gym นั่นเองก็คือเราต้องไปที่ยิมกันนะครับวันนี้โอเค let's go วันนี้เราจะต้องไปท้าดวลกับ gym leader นะครับซึ่งเป็นยิมหินนะยิมหินนี่เนี่ยยิมอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยโอเคไป let's go อุ้ยตกใจหมด I turn before the gym คือมันดักหน้ายิมเลยอะโคตรกวนตีนโอ้โหเฟโร่เวล10นะครับโอเค นี่แน่ โอ้โหมันตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย ตุ้ม เฮ้ยตี16เลยวัด ตีโคตรแรง เฮ้ยเกินไปแล้วปะเกินไปแล้วปะตีแบบตีแรงมาก แรงแบบแรงมากจริงๆ โอ้โหพีจอร์ดเวล11เกือบตาย โอ้โห คือแบบ แค่นี้นี่เป็นกิกกี้นะผมไม่อยากจะนึกว่าบอสมันจะโหดขนาดไหนเนี่ยโอเคเดี๋ยวใช้เป็น potion นะครับให้ชามิเดอร์โอเค แล้วก็มีเบอร์รี่ด้วยนะรู้สึกนี่ให้ชามิเดอร์กิน โอเคโอเค ยิมอยู่ตรงนี้นะเขาบอกว่าไปได้เลยเฮ้ยขึ้นทางนี้ เฮ้ยขึ้นทางนี้ไม่ได้มันมีหินกัน อ๋อ <laughs> เชี่ยมันกวนตีนจังวะแบบตรงนี้ก็เข้าไม่ได้ต้องเข้าตรงนี้ โอเคมา ปึ๊บ ยิมแรกของเรานั่นก็คือยิมหินนั่นเอง คุยกับ โอเค ปึ๊บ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  His Pokemon are all rock type นะครับก็คือเป็นธาตุหินหมดเลย โอเค โอเค ไปเดี๋ยวเราจะสู้กันทุกคนเลยนะเพื่อผมจะเก็บเงินไว้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปซื้อโปเกมอนหรือว่าซื้อของนู่นนี่นั่นนะฮะท่านผู้ชม โอเคปึ๊บ นะคนแรกคนแรก อ๋อตัวนกนี้โอเค ปึ๊บสู้เลย21 damage สวย แครชครับ น่าจะง่ายๆนะสู้กับกิกกี้ในยิม น่าจะง่ายอยู่แล้ว เอมเบอร์ครับ อุ๊ยตีแรงอยู่นะเนี่ยแครชไปอีกรอบนึง สวย โอเคโอ้เจอ ร็อกกี้มาสู้ทีเดียวเลย ดิตโต้นะครับดิตเต็ด จำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า นี่แน่15 damage โอ้โหใกล้ตายเลย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตัวต่อมาเป็น Sandslash นะครับ Ember ไป19 damage ถือว่าแรงอยู่เนี่ย โอเคมันไม่ทำ damage อะไรเราเลยนะโอเคเราน่าจะผ่านไปแบบง่ายๆนะท่านผู้ชม Easy เฮ้ยชาเมนเดอร์เปลี่ยนร่าง Go to you want to evolve yes แปลงร่างเลยโอ้โห ตอนนี้โปเกมอนชาเมนเดอร์ของเราก็แปลงร่างแล้วนะครับ โคตรเท่อะโคตรตึง มา let's go อ่ะสู้กับลุง ตอนนี้โปเกมอนของเรา <laughs> ชาเมนเดอร์ก็กลายร่างแล้วนะนี่โคตรเท่อะ โอเค Ember ครับ ติดไฟด้วยนะ Ember อุ้ย ตกใจนึกว่าตีแรงตีสอง โอเค Ember อีกรอบหนึ่งครับ น่าจะสู้ได้นะ ต่อให้มันไม่ใช่ effective อะ เราแพ้ธาตุไปนะท่านผู้ชมรอบนี้โอเค แรงอยู่แรงอยู่ นี่แน่ เฮ้ยโอ้ไม่ตายเลยวะ แครอีกรอบหนึ่ง โอเคสวย เรียบร้อย เราก็ถึงหัวหน้ายิมแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมขอใช้เป็น potion ก่อนนะ โอเคมา let's go โปเกบอลโอเคได้โปเกมอนมาหนึ่ง มาบรูป let's go มาเจอกัน มา let's go ยา โอ้โหเลเวล12 Ember ครับ โอ้โหตี7ไหนลองตี Scratch ดิตีเท่าไหร่ ตี2ตี2เอง เอื้อ โอ้โห แรงเกิน นี่แน่ อุ้ยเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนโปเกมอนแล้วล่อเป็น คาฮูดมานะครับ <laughs> มาถึงก็ตี2เลยเหรอ โอเค เป็นพีคนะครับ น่าจะได้แหละ โอ้โห ตี1เอง บ้า เดี๋ยวเราต้องใช้เป็น potion ให้กับชาเมนเดอร์นะครับ โอเค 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 ได้อยู่ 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 ไซโคนิส ไซโคนิสดู เผื่อจะหลับ โอ้โห ตีไม่โดนอีก ไซโคนิสอีกรอบนึง เฮือ จะตายแล้ว ตายแล้ว <laughs> โอ้โห ตายง่ายเกิน ปิกาจูช่วยพี่หน่อย ปิกาจูเป็น Thunder Shock ตีไม่ได้อีก <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาเป็น potion ให้กับชาเมนเดอร์แล้วกัน โอเค ปิกาจู ปิกาจูลด damage มันก็ได้ เออ ปิกาจูทำอะไรสักอย่างที่มันมีประโยชน์หน่อย ตีไม่โดนอีก <laughs> no โอเค ปิกาจูลด damage มาอีกรอบนึง เออ เพไนท์ดู เออ ตอนนี้เราลด damage มันมาเยอะเลยนะครับ สรุปโปเกมอนที่เราจับมา2ตัวในคลิปก่อนก็คือทำอะไรไม่ได้เลยอะ <laughs> no โอเค เอมเบอร์ครับ น่าจะตายรอบนี้ โอเค สวย โอ้ออกนิกส์นะครับ เอ็ม โอ้โห เอมเบอร์ตี4เองอะ โอ้โห เขาตี6 เอมเบอร์อีกรอบนึง ติดไฟ โอเค 12เลยเหรอ บ้า ล็อกทูม โอ้โห โน เราแพ้แน่เลย มี item เปล่า Hyper Potion สู้ สู้ สู้สุดชีวิต สู้สุดชีวิต สู้สุดชีวิตครับตอนนี้ สู้สุดชีวิต no ตอนนี้สู้สุดชีวิตครับผมท่านผู้ชม สู้สุดชีวิตแล้วตอนนี้
You were the clock
13
that was ticking in my heart. Changed my state of mind.
Ladies and gentlemen,
Love's so hard to find.
yes
we got him.
yes เราชนะยิมแรกเรียบร้อย Dragon Rage นะครับ แทน Smoke เลย โอเค เย้ ในที่สุดเราก็ชนะแล้วครับ แล้วก็ได้ TM มาด้วยนะ เย้ เราก็ชนะยิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม Let's go ยิมแรกของเราก็คือยิม หินนั่นเอง นี่ไง เราได้เข็มกลัดมาแล้วนะครับท่านผู้ชม สวย โอเคไป เดี๋ยวเราไปหาพี่จอยกันก่อนนะครับ พี่จอย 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 ไปรักษาโปเกมอนนั่นก่อน ไป let's go บึ๊บ ไป let's go let's go โอ้โหสองตัวนี้คือช่วยอะไรไม่ได้เลยอะปิกาจูกับฮุดฮุด ก็คือชาเมนเดอร์แบกครับผู้ชม <laughs> ลิซาดอนแบก โอเค โอเค เราได้เป็นกล่องมาด้วยนะ เดี๋ยวเปิดดูเลย ปุ้ม ได้เป็นเงินแล้วก็บอลนะ โอเค not bad ไป ตอนนี้คือเราก็จะได้ไปเมืองใหม่แล้วนะครับ ก็คือ เซลูลีนนะครับ city ไป เดี๋ยวเราฮิวโปเกมอนก่อน ชึบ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 ขึ้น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  คุยกับพี่จอย yes โอเค เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอเค no ไม่คุยแล้ว โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะ คลิปหน้าจะมีเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ